สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ Wannapow Channel ค่ะตบมือ <laughs> สำหรับวิดีโอในวันนี้นะคะ จะเป็นวิดีโอที่เราจะเอาคำถามไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าใน YouTube เอามาตอบคำถามนะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอ คิว แอนด์ เอ นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มคำถามกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในคำถามที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือคำถามที่ว่าใช้อะไรตัดคลิปคะใช้แอปอะไรตัดคลิปคะใช้โปรแกรมไหนตัดคลิปคะพี่ใช้อะไรแต่งวิดีโอคะ วันนี้นะคะจะตอบให้เลยนะคะว่า รถพ่วงเสียงดังมากเราใช้โปรแกรม Sony Vegas Pro นะคะ ง่ายๆ ธรรมดา basic ไม่มีอะไรแฟนซีเลย โปรแกรมธรรมดาธรรมดาค่ะคำถามต่อมานะคะก็คือคำถามที่ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ เราอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หรือว่าปี สองห้าสามเจ็ด ก็จะได้เรียกถูกว่าจะเรียกพี่เผาหรือว่าน้องเผา เราก็เรียกตัวเองว่าน้องเผาเผาอยู่แล้ว งงๆต่อมาจะเป็นคำถามที่มาจากใน YouTube นะคะ ใช้โปรแกรมอะไรแต่งภาพปกวิดีโอคะ แต่ละอันที่เราทำก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าอันหลังๆอ่ะเราจะใช้โปรแกรม Sketchbook นะคะ เป็นแอปวาดรูปธรรมดาธรรมดา basic ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ใช้ นั่นแหละค่ะ Sketchbook ซื้อเครื่องสำอางที่ไหนทำไมซีเวนาแต่ละที่บอกราคามาในคลิปถูกจังอะ ใช่ค่ะซีเวนาของเราแต่ละอันที่เราได้มาถูกถูกทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบห้า บาท หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า ก็คือไม่เกินร้อยทั้งนั้นเลยนะ ส่วนใหญ่นะคะเราจะซื้อมาจากร้านแถวบ้าน เพราะว่าร้านแถวบ้านเราขายของถูกนะแล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือแอป Shopee ค่ะ ของส่วนใหญ่เราก็จะซื้อมาจากแอป Shopee นะ คือไม่ว่าเราจะซื้ออะไรอ่ะเราก็ชอบซื้อผ่านแอป Shopee นะคะ แล้วก็ของถูกหลายๆอย่างที่หลายๆคนถามเข้ามาก็นั่นแหละค่ะแอป Shopee นะ Shopee แอป Shopee นะคะ ต่อมา ขอไลน์ได้ไหม เอาไปทำอะไร อยากให้รีวิวโต๊ะเครื่องสำอางค่ะ รกมากค่ะ ไม่สามารถทำได้ในตอนนี้นะคะ คำถามต่อไป ต่อมามาดูคำถามใน Facebook กันบ้างนะคะ ก็คือให้ทิ้งคำถามไว้แบบนานมากๆแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้มาทำคลิปนี้สักทีนะคะ คิดว่าคนถามน่าจะลืมไปแล้วอะว่าเคยถามอะแต่ก็นะ หนูอยากให้พี่แนะนำวิธีดูแลเส้นผมให้ผมนุ่มค่ะ แล้วก็อยากให้พี่แนะนำ blush on สีบ่มแดดสวยๆด้วยค่ะ รักและเป็นกำลังใจให้พี่นะ วิธีดูแลเส้นผมของเรานะคะ บอกเลยว่าไม่มีค่ะ เถื่อนมากในการดูแลผมก็คือสระแล้วก็ ลง conditioner ธรรมดา หรือบางทีก็ไม่ลงนะคะ แล้วก็หนีบผมม้วนผมอย่างบ้าคลั่งโดยไม่มีการแบบสเปรย์กันความร้อนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งมันไม่ดีเลย เป็นตัวอย่างที่ ไม่ดีนะคะ blush on สีบ่มแดดนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เราชอบที่มันแบบบ่มแดดขนาดนั้น แต่ก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะใช้ได้ก็คือ Cathy Doll นะคะ สีเบอร์สามเป็นสีส้มๆ ก็สวยเหมือนกันจ้าคอนซีลเลอร์กับรองพื้นตัวโปรดของพี่อะค่ะคอนซีลเลอร์ตัวโปรดนะคะ เป็นสองอันนี้เลยค่ะ ตัวแรกเป็น Skin Food นะคะ ปิดสิวแล้วก็ ซี เอ ปิดใต้ตานะ อันนี้เนื้อจะหนานะคะ ส่วนนี้เนื้อจะแบบว่าชุ่มชื้นชุ่มชื้นก็ใช้คู่กันค่ะ ส่วนรองพื้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่มันแบบจะดี perfect ไม่มีข้อติอะไรเลยนะ แต่ว่าที่เราชอบที่สุดก็ Bourjois อันนี้นะคะ ใช้มานานมากเกือบจะหมดแล้ว เป็นรองพื้นที่ ใช้ง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็เหมาะกับชีวิตประจำวันสบายผิวไม่ปกปิดมากเท่าไหร่ ตั้งแต่ทำคลิปมาชอบคลิปแต่งหน้าคลิปไหนมากที่สุดคะ ตอบได้เลยว่าไม่มีค่ะ ไม่ชอบคลิปแต่งหน้าไหนเลย เพราะรู้สึกว่า ในคลิปสวยกว่าตัวจริง อายเอออาย <laughs> พี่พาวอายุเท่าไหร่คะ ใช้สกินแคร์อะไรบ้างแนะนำหน่อยค่ะ สกินแคร์นะคะ มีหลายคนอยากให้ทำ skincare routine แต่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะแบบมีความพร้อมที่จะทำ skincare routine จะแนะนำสกินแคร์มากขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่ใช้มาตลอดและอยากจะแนะนำแล้วก็บอกไปบ่อยแล้วเลยนะ ก็คือเลอสกินค่ะ เป็นครีมซองๆแบบนี้ อันนี้จริงมันก็มีไซส์เต็มนะ ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าอันนี้เป็นแบบซองที่ขายอยู่แถวบ้านเรานะคะ สีฟ้าจะเป็น whitening สีชมพูจะเป็นรุ่น snail อันนี้จะให้ความชุ่มชื้น ส่วนอันนี้จะช่วยลดรอยดำรอยสิวนะทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น ใช้ดีมากนะคะ ใช้แล้วก็แต่งหน้าติดดี แล้วก็รอยสิวดูจางลงจริงๆ ถูกและดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่เพิ่งค้นพบแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีอ่ะ มัน มันใช่อ่ะ นั่นก็คือ สกินแคร์สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ มาร์คผิวใสไร้สิว อันนี้ของ Grand Dermal นะคะ ก็จะเป็นมาร์คโคลนสำหรับผิวที่เป็นสิวนะ วิธีการใช้นะคะก็จะมาร์คไว้ทั่วหน้าเลยค่ะ ก็จะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกออกมาจากรูขุมขนเรานะ แล้วก็คุณสมบัติของความเป็นโคลนเนี่ยมันจะทำให้หน้าของเรามันน้อยลงนะพอกทิ้งไว้ สิบห้า นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ หรือว่าจะแต้มเฉพาะจุดแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยก็ได้นะคะ ส่วนผสมดีงามมากๆ มีทั้งอะโลเวรานะคะ green tea tea tree oil แล้วก็ส่วนผสมอะไรแบบสารสกัดจากธรรมชาติดีๆ ทั้งนั้นเลย สิ่งสำคัญที่เราชอบมากที่สุดเลยก็คือ no alcohol แล้วก็ไม่ผสมสีด้วยค่ะตบมือตบมือตบมือ หน้าตาเป็นนี้นะคะ ไปลองหามาใช้กันดูนะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิว ใครที่มีผิวมัน ใครที่แต่งหน้าเยอะๆนะคะ ลองเอาตัวนี้มามาร์กดู มันจะแบบดูดซับสิ่งสกปรกชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนของเรานะ เนี่ย หน้าไม่มันด้วย คำถามต่อไป น้องพาวชอบลิปสติกสีไหนที่สุดคะ ลิปสติก มีคำว่าชอบที่สุดของผู้หญิงด้วยเหรอ ผู้หญิงเราก็จะต้องมีลิปสติกหลายสีใช่ไหมคะ แล้วแต่อารมณ์นะ บางทีก็อยากปากสีน้ำตาล บางทีก็ส้มอิฐ บางทีก็ปากนูด ปากชมพู ปาก ombre แบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ตอบยากมาก แต่ว่าถ้าให้พูดแบบที่ใช้บ่อยๆแล้วก็คือต้องเป็นสองอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็น Revlon ศูนย์ศูนย์สี่ ซึ่งใช้บ่อยมาก เป็นสีโทนแบบว่า peach peach coral แบบธรรมชาติมาก ทาแล้วแบบเหมือนไม่ได้ทาเป็นแบบ My Lip But Better นะ เออ ทาไปโรงเรียนก็ยังได้นะคะ อันนี้ชอบมากๆ แล้วก็อยากจะสารภาพกับหลายๆคนเลยที่มาถามว่าทำไมปากดูชมพูสุขภาพดีจังเลย บำรุงริมฝีปากยังไง คือคือทาอันเนี้ยค่ะ จริงๆปากไม่ได้ชมพูดูสุขภาพดีอะไรเลย เออ เขาขอโทษเขาใช้อันนี้ อีกอันนึงนะคะ สภาพแบบโอ้โห คือก็ไม่อยากเอามาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใช้นานขนาดนี้ก็คงจะต้องพูดเป็น Lipaholic เบอร์เก้านะคะ ของ โฟร์ ยู ทู นะ ใช้จนมันแบบเละเทะ แต่ว่ามันเป็นสีแดงที่สวยมาก เราก็ใช้แทบจะทุกวันเลยค่ะ เอามาทาข้างในริมฝีปากแล้วก็เกลี่ยๆออก เนื้อดีทาง่าย เอามาทาแทน tint เนี่ย สีสวยมากนะคะ คำถามต่อมานะคะ จาก เชอร์นิว นะคะ ถามว่า หนูสวยไหมคะ สวยค่ะ ผู้หญิงทุกคนเรานะคะ สาวๆทุกคนเนี่ยสวยหมดเลย สวยในแบบของตัวเองค่ะ น้องเผาก็คิดว่าน้องเผาก็สวยเหมือนกัน แรงอะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ คิว แอนด์ เอ วันนี้นะคะ ก็เอามาตอบให้เป็นบางคำถามนะคะ ก็หวังว่าจะชอบวิดีโอ chit chat พูดคุยอะไรอย่างนี้กันนะคะ ก็วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย สำหรับใครนะคะที่ดูวิดีโอน้องเผาจนจบนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเรามีกิจกรรม giveaway นะคะ ตามไปเล่นกันเลยในเพจ Wannapow นะคะ แจก Acne Mask ของ Grand dermal นะคะจำนวน แปด รางวัลนะคะ เข้าไปเล่นกิจกรรมกันได้ที่เพจ Wannapow เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ดูคลิปหนูจนจบ บาย มีของดีก็แบ่งๆกันใช้ค่ะ